พี่ชายพีเคเปิดข้อความ กามะแม ฝากถึงยังรักและเคารพเหมือนเดิม เปิดข้อความจากกาละแม ฝากถึงหนุ่มเข็มเพชร หลังพี่ชายพีเคโพสต์วีนชะนีเก่าอย่าเผือกรอบนี้อย่างกับหนังคนละม้วน จบสวยไม่ดราม่าหลังจากก่อนหน้านี้กาละแมแฟนเก่าพีเคได้ออกมาให้กำลังใจ โยเกิร์ตหลังหย่าพีเคยุติชีวิตแต่งงานว่าชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน จนต่อมาหนุ่มเข็มเพชรพี่ชายพีเคออกมาโพสต์ให้กำลังใจน้องชายฝากลอยๆถึงชะนีเก่าจนคนคิดว่าทั้งคู่จะเป็นเกาเหลาชามใหม่หรือไม่ สุดท้ายเรื่องราวไม่ได้มีอะไร เมื่อพี่ชายพีเคเข้ามาตอบคอมเมนต์หมูพิมพกาขอบคุณกำลังใจและพูดถึงข้อความที่กาละแม ฝากอาตุ๋ยมาบอกว่ายังรักและเคารพตนเหมือนเดิม เป็นการ confirm ข่าวลือว่าทั้งคู่ไม่มีประเด็นอะไรกัน รักพี่หมูชีวิตจริงน้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีอะไรกับน้องสะใภ้ไม่ได้ไปเขียนว่าเขาสูบอะไรงงข่าวไปใหญ่ไปโต กะแม่ก็ไม่มีอะไร เขาฝากอาตุ๋ยมาบอกว่ารักและเคารพพี่หนุ่มเหมือนเดิม คิดถึงพี่รักษาสุขภาพให้ดีๆ ด้านชาวเน็ตก็ได้ให้กำลังใจหนุ่มอย่างล้นหลามหลังต้องเผชิญกับโรคเคมีทางสมอง ต้องกินยาจนน้ำหนักเพิ่มขึ้นส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอ และต้องเป็นที่พึ่งให้กับแม่และพีเคซึ่งตอนนี้ถูกกระแสดราม่าโจมตีหนัก อย่างไรก็ตามหนุ่มเข็มเพชรเพิ่งได้ใช้ชีวิตที่ประเทศไทยเมื่อต้นปี 2566 หลังโบกมือลาตำแหน่งเลขาท่านกงสุลใหญ่ในนิวยอร์ก เพื่อกลับมาดูแลคุณแม่ที่ร่างกายไม่แข็งแรง แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูและรักครอบครัวเป็นอย่างมาก